อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ ปิ๊กมาในช่วงของสนทนาเจ๊านี้
เจ้า
ช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้ว บรรยากาศก็มืดไวขนาด
แม่นเจ้า
เฮามีกิจกรรมดีๆ ก็คือก๋านดูดาวตี้ละอ่อน หรือว่าผู้ปกครองบางคนชอบไปดูดาวกั๋นในช่วงนี้ครับ
แม่นแล้ว เอาใจ๋คนตี้ชื่นชอบก๋านผ่อดาวกั๋นโดยเฉพาะเลยนะเจ้าคุณผู้ชม และของตี้คุณผู้ชมหันอยู่ตี้หน้าจอหน้าขณะเนี่ยเป๋นแค่ของตี้ระลึกเรียกน้ำย่อยบ่ดายนะบางส่วนเต้าอั้นนะเจ้า
บางส่วนเต้าอั้น
สำหรับกิจกรรมตี้จะจัดขึ้น ใผตี้ชื่นชอบก๋านไปผ่อดาว ผ่อดาราศาสตร์ สะสมแต้มเข้าไว้เจ้า ก็จะได้ฮับของรางวัลตี้ระลึกเนี่ยปิ๊กบ้านไปตวย ข้าเจ้าหันแล้วข้าเจ้ายังถูกอกถูกใจ๋เลย
แม่น
ขออู้เถิงสักหน้อยละกั๋นนะเจ้าซึ่งในวันนี้เจ้า
ครับ
ตางรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือก็ได้ฮับเกียรติจากแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะเจ้า ซึ่งเป๋นขาประจ๋ำ ถ้าอู้เถิงเรื่องของก๋านดูดาวจะมาหมั่นขนาดเลยนะเจ้า คุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์เจ้า ผู้จัดการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ต้อนฮับเข้าสู่รายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ขอต้อนฮับแหมครั้งนึ่งนะเจ้า มาเมื่อใดเนี่ย ตื่นต๋าตื่นใจ๋กับของตี้ระลึกตลอดเลย
ใช่ครับ ทำให้พิธีกรอยากได้ด้วยนะ
แม่นแล้ว แล้วก็กิจกรรมก็น่าสนใจ๋ทุกๆ ปี๋
แม่นครับ
ธีมก็เปลี่ยนไปทุกๆ ปี๋ เนาะ แน่นอนเลย บ่ถามบ่ได้ ก๋านดูดาว ฤดูก๋านดูดาวในช่วงนี้มันเดือนไหน มันตั้งเก๊า แล้วก็เฮาจะได้ผ่อได้หันความพิเศษอย่างพ่องเจ้า
ครับ ก็อย่างตี้เฮาฮู้กั๋นนะครับ ก็คือปลายฝนต้นหนาว
แม่น
แต่อย่างปี๋เนี่ย อย่างตี้พยากรณ์อากาศของกรมอุตุ เปิ้นก็บอกว่ามันน่าจะหนาวยาวด้วยนะครับ นั่นก็เป๋นโอกาสดี แล้วก็ต๋อนเนี้ยถ้าเฮาลองผ่อท้องฟ้า ต๋อนเนี้ยฝนก็บ่มีละ
แม่น นะครับ ฟ้าเปล่ง
ฟ้าเปล่งครับ เป๋นสีฟ้าตึงวันเลย
เจ้า
ก็เป๋นช่วงตี้ดีก็คือเริ่มตั้งแต่พฤศจิกา
เจ้า
ไปจ๋นเถิงประมาณต้นๆ มีนาก็จะเป๋นช่วงตี้เหมาะแก่ก๋านดูดาว
ถ้าฟ้าเปล่งจะอี้ยาวไปจ๋นเถิงเดือนมีนา ปี๋หน้านี่ถือว่าเป๋นก๋ำไฮนะ
เนาะ
ครับ
เนาะ เพราะว่ากู้เตื้อเฮาจะปะว่ามันมีเมฆมาบดบัง ใช่ สภาพอากาศบ่ฟ้าเปล่ง มันจะ
ครับ
เกิกอะ ถึงแม้ว่ากล้องจะส่องไปแล้วมันหันบ่ค่อยชัด แต่ปี๋นี้เจื้อว่าเฮาจะหันชัดกว่าทุกปี๋ตี้ผ่านมาก่อเจ้า
ถ้าผ่อจากสภาพอากาศมาเดียวนะครับ เจ้า น่าจะเป๋นอย่างนั้น เพราะว่าอย่างปี๋ก่อนมันมีเอลนีโญ
เจ้า
ปี๋นี้พอมีฝน มีลานีญาเข้ามา ก็จะเห็นว่าฝุ่นละอองมันก็จะน้อยลงนะครับท้องฟ้ามันก็จะใสเคลียร์
เจ้า
อย่างช่วงป๋ายเดือนตุลาตี้ผ่านมาครับหลายคนก็มีโอกาสไปผ่อดาวหาง
เจ้า
แม่นครับ
จื้อจีนสาน ก็เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายก็ติดละนะครับ นั่นแสดงว่าท้องฟ้ามันใสละนะครับ เฮาก็เลย
เจ้า
เริ่มเทศกาลเลย ก็เป๋นช่วงพฤศจิกาเนี่ยของกิจกรรมดูดาวของเฮาครับ
เจ้า เจ้า แสดงว่าโอกาสในก๋านจะหันดาวบนท้องฟ้าเนี่ย คือมันจะหันนัก กว่าทุกๆ เดือนตี้ผ่านมาเลยก่อเจ้า
ครับ ตี้ต้องบอกว่าถ้าตั้งแต่เดือนพฤศจิกาไปเนี่ย ไปจ๋นเถิงเข้าหน้าหนาวแต๊ๆ เจ้า ครับ มันจะเป๋นกลุ่มดาวในช่วงฤดูหนาว แล้วมันก็จะมีวัตถุท้องฟ้าอะครับ มีหลายๆ อย่างตี้มันสามารถเห็นได้ตั้งแต่หัวค่ำ ครับ ก็เลยเป๋นช่วงตี้ดีของประเทศไทยเฮาเนี่ย เจ้า ตี้จะได้เห็น บ่ว่าจะเป๋นดาวเคราะห์ก็ดี ดาวฤกษ์ หรือว่าวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทรรศน์ก็ดี หรือว่าจะดูด้วยต๋าเปล่าก็ได้ครับ
อ๋อ กำว่าวัตถุท้องฟ้า ขยายความแหมสักหน่อยได้ก่อเจ้า ครับ วัตถุท้องฟ้าตี้เฮาจะมีโอกาสได้หันเนี่ย เป๋นดวงดาวหรือว่ากลุ่มดาวเคราะห์อะหยังจาใดพ่องในช่วงระหว่างฤดูก๋าลดูดาวนี่
ฤดูก๋าลดูดาวถ้าเริ่มตั้งแต่พฤศจิกาอะครับ
เจ้า
ตั้งแต่หัวค่ำเลย เฮาจะเห็นดาวศุกร์
ดาวศุกร์
สว่างตี้สุดทางทิศตะวันตก
เป่งมาเลย
นะครับ ก็ถ้านักดาราศาสตร์เขาจะฮ้องว่าดาวประจ๋ำเมืองเนี่ยครับ เจ้า ถ้าตังคนเหนือเขาจะฮ้องว่าดาวหมู่กอง
ครับ
เหมือนเจ้าหมู่ไปก๋องกั๋นอยู่
เจ้า
เจ้า ดาวหมู่กอง แล้วก็พอกก๋างท้องฟ้าก็จะมีดาวเสาร์แหม เจ้า ดาวเสาร์ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงตี้ดูได้ง่าย ครับ นะ เพราะว่ามันอยู่ในมุมตี้สูง
เจ้า
แล้วก็พอดึกมาแหมสักหน้อยเนี่ย เฮาก็จะเห็นดาวพฤหัสบดีละ
เจ้า
เนี่ยครับ ดังนั้นในช่วงเวลาใก้กั๋นเนี่ย เฮาเห็นดาวเคราะห์เถิงสามดวง
โอ้
เนี่ยครับ
โอ้ น่าสนใจนะครับ
คุ้มค่า คุ้มค่า ครับ เจ้า
บ่ต้องรอดึกอะครับ เจ้า เฮาก็เห็นแล้ว แล้วก็นอกนั้นมันก็ยังมีพวกกาแล็กซี มีเนบิวลา เป๋นแก๊สตี้อยู่ในอวกาศเนี่ยครับ เจ้า แต่ต้องดูผ่านกล้องโทรทรรศน์
ครับ อย่างอู้เถิงว่ากล้องโทรทรรศน์นี่นะ ครับ คุณผู้ชมก็ไปผ่อกั๋นได้ตี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะเจ้า เปิ้นก็จะมีก๋านจัดตั้งหื้อแบบหันเลยอะ นี่เลย อย่างตี้อยู่ข้างๆ ของข้าเจ้าเนี่ย อันนี้เป๋นตั๋วอย่าง ครับ บ่ได้นะ ซึ่งเปิ้นก็ขนกล้องแต๊ๆ เนี่ยมาหื้อเฮาได้ผ่อ อันนี้คือละอ่อนก็จะได้มีโอกาสได้ไปสัมผัส ได้ก๋ำ ได้ยุบ ได้ส่องเลยก่อเจ้า
แม่นครับ อันนี้กล้องตี้เอามาเป๋นตั๋วอย่างเนี่ย
เจ้า
คือกล้องโทรทรรศน์แต๊ๆ เนี่ยครับ แต่ว่ามันเป๋นตั๋วน้อย ดังนั้นอันนี้เฮาเอาตั๋วน้อยมาหื้อผ่อเป๋นตั๋วอย่างบ่ได้ แต่ว่ากล้องตี้เฮาหื้อละอ่อนได้ดู หื้อประชาชนได้ดูเนี่ย
เจ้า
จะใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีจ๋ำนวนนักกว่านี้ แล้วก็พิเศษปี๋นี้เนี่ยนะครับ
ครับ
เฮาเอากล้องชุดใหม่มาเพิ่ม เพราะว่าช่วงก่อนตี้เฮามีกิจกรรมช่วงวันฮาโลวีนไปเนี่ยครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีประชาชนเข้ามาประมาณ 1,000 กว่าคน
โอ้
พอ 1,000 คนมันบ่ปอ เฮาก็เลยเพิ่มกล้องชุดใหม่เข้าไป
โอ้โห เอาใจ๋ขนาดเลย ครับ สำหรับคอดูดาว เพราะว่าผ่อเหมือนจะเป๋นเรื่องวิทยาศาสตร์ตี้ไก๋ตั๋วแต๊ๆ แล้วเป๋นเรื่องตี้แบบเฮาไปเฮียนฮู้ได้ทุกๆ ช่วงวัยอะ
แม่นครับ
แล้วกองไปได้สัมผัสความแน่นอน ความตื่นเต้น ตื่นต๋าตื่นใจ๋กับกล้องตั๋วใหม่
ครับ
ต้องหนักกว่าเดิมอะ
แม่นครับ
<laughs> ทุกๆ กิจกรรมตี้ต้องแบบจัดขึ้นมาเพื่อเป๋นก๋านดูดาวในเตื้อนี้อะ อย่างกิจกรรมตี้ผ่านมาอย่างเอี้ยเจ้าได้รับความนิยม ได้รับความสนใจ๋จากกลุ่มคนประเภทไหนพ่อง กับกิจกรรมอะหยังพ่องตี้เกิดขึ้นเจ้า
ครับ กิจกรรมตี้ผ่านมาครับ เจ้า ตี้เฮาจัดมาเนี่ย จากตี้เฮาเก็บข้อมูลมา จะพบว่าปี๋เนี้ยถ้าเทียบกับปี๋ก่อนๆ จ๋ำนวนของ ละอ่อนนะครับ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนักขึ้น
ดีใจ๋
นะครับ เพราะว่ารวมทั้งคนไทยและก็ต่างชาติ
โอ้
ต่างชาติเดี๋ยวนี้มาเป๋นครอบครัว ดังนั้นเวลาเฮาบรรยายก็จะมีทั้งอันภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษไปตวยครับ เพราะว่ามีคนต่างชาติอยู่ในเจียงใหม่นัก
เจ้า
และนอกจากนั้นวัยรุ่นก็เริ่มมานักขึ้นครับ เพราะว่ามันเป๋นพื้นที่ตี้แบบอาจจะมีความโรแมนติกไปตวย อากาศก็ดีไปตวย แล้วก็บริเวณตี้เฮาจัดกิจกรรมอะครับ เฮาเจิญร้านค้าของชุมชนมาตวยเนี่ยครับ เจ้า แล้วก็มีฟู้ดทรัคมาตวย มาขายอาหารเครื่องดื่มเนี่ยครับ ดังนั้น ครับ เฮาขับรถไปตั๋วเปล่าเนี่ย อาหารเครื่องดื่มมีหื้อพร้อมหมดละ
อ๋อ บ่ต้องเอาครัวปกไป
แม่น
ครับ
แล้วก็ตะตี้ลานหญ้าต้านหั้นน่ะ โรแมนติกขนาดเวลาแบบเมื่อแลงสัก
แม่น
5 โมง 6 โมง เมื่อแลงไปนั่งอย่างเงี้ย อู้ มันม่วน แล้วก็อากาศก็ดีตวยแถมยังมีโอกาสตี้จะได้หันดวงดาวตวย
ครับ
แหมต่างหาก ตางสถาบันดาราศาสตร์เปิ้นก็ได้มีกล้องเอาไว้หื้อแบบสำรองไว้ตวยเนาะ อันสนับสนุนหื้อเฮาได้แบบใกล้ชิดกับดวงดาวบนท้องฟ้านักยิ่งขึ้นตวยนะเจ้า เอาจาอี้ละกั๋นเจ้า ถ้าอู้เถิงเรื่องของเทศกาลชมดาวรับลมหนาวตี้จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเจ้า จะแบ่งเป๋นพาร์ทกิจกรรม จะใจ๊จื้อว่าอะหยัง และก็ในช่วงไหนตี้จะจัดขึ้นพ่องเจ้า
ครับ สำหรับธีมงานของเฮานะครับ ก็คือเปิดเทศกาลชมดาวรับลมหนาวนะครับ
เจ้า
เฮาก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะครับ ซึ่งก็จะเปิดทุกๆ วันเสาร์ ทุกอย่างคือฟรีหมด บ่มีค่าใช้จ่ายครับ
ก้าเข้า
ฟรีครับ
ก้าไกด์นำ ก้าแนะนำวิทยากร
ทุกอย่างฟรีหมดครับ
โอ้ ดีขนาดครับ
ฟรีงานนี้
ครับ ซื้ออาหารกินอย่างเดียวเนี่ยครับ นอกนั้น
เจ้า
นอกนั้นเฮามีบริการหื้อฟรีหมด
แล้วความฮู้อะตี้ได้ก็คือได้แบบฟรีๆ เลยนะ
ครับ
ต้องไปแล้วนะเจ้า มีกิจกรรมอะหยัง
ครับ แล้วก็นอกจากนั้นทุกๆ วันเสาร์ตี้เฮาจะมีกิจกรรมตี้เฮาเรียกว่านาริตพับลิกไนท์นะครับ ถ้าไปก็อย่างตี้เฮาเห็นของรางวัลอยู่ตังหน้าเนี่ยครับ
เจ้า
เป๋นของตี้ระลึกสำหรับผู้ตี้ไปนะครับ แล้วก็ไปสแกนเพื่อ เจ้า รับเป๋นนาริตพอยต์ เหมือนเฮาเก็บแต้มนะครับ ครับ ไว้ในสมาร์ทโฟนเฮาเนี่ยนะครับ เก็บไปเก็บไป ทีนี้พอมันถึง พอได้ 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 แต้มไปเรื่อย มันก็จะมีจ๋ำนวนแต้มตี้ว่าเท่านี้แลกอะไรได้บ้าง อันนี้แลกอะไรบ้าง หรือเราจะรอยาวๆ เนี่ยครับ แล้วก็ไปแลกเป๋นของรางวัลใหญ่อีกก็ได้ครับ
เก็บสะสมไว้ไปเรื่อยๆ เลย เป๋นแรงจูงใจ๋ ครับ ทำไมถึงอู้ได้ว่าน่าสนใจ๋ เพราะเรื่องความฮู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์เป๋นเรื่องตี้ใกล้ตั๋ว คุณผู้ชม เฮาอยากจะไปพักผ่อนใจ๊เวลากับคนในครอบครัว ใช่ ก็ใจ๊ได้เหมือนกั๋น
กิจกรรมดีๆ ครับ
ถ้าอู้เถิงวัยรุ่น วัยทำงาน ไปแบบคู่รัก ก็ตี้หั้นก็ถือได้ว่าเป๋นบรรยากาศแบบโรแมนติก
ครับ
โรแมนติกแต๊ๆ ถ้าอู้เถิงเรื่องดวงดาว มีก๋านสื่อความหมายอย่างเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ป๋ายบ่ปอ เวลาได้ฮ่วมเข้ากิจกรรมนาริตพอยต์ คุณผู้ชม รับรองได้เลยว่าคุ้มค่า อ่ะ คุ้มค่าจะใด
ครับ
ลองถามพ่อยดูดีกว่า คุณสุภฤกษ์เจ้า
ครับ
อย่างพ่อยเต้าใดถึงจะแลกอะหยังได้จะใดพ่องเจ้า
ครับ
มันมีหลายพ่อยขนาดผมก็จ๋ำบ่ได้ครับ แต่ถ้าสมมุติว่า 5 พ่อยก็ได้ละ 5 พ่อย 10 พ่อย อย่างเงี้ยครับ
5 พ่อย
มัน บ่ได้นัก ส่วนเฮาเอาง่ายๆ ไปสองครั้ง
เจ้า
แลกได้ละ ไปสามครั้งก็แลกได้ละ
เฮาต้องทำกิจกรรมอะหยังพ่องนะ ตอบคำถาม ร่วมเล่นเกม หรือว่า
ไปอย่างเดียวก็ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไปจ้วยตอบแบบสอบถาม
ครับ
เพื่อเฮาจะเอาแบบสำรวจแบบสอบถามเนี่ยไปใช้ในการปรับปรุงนะครับ
เจ้า
ก๋านหื้อบริการหื้อมันดีขึ้นนะครับก็จะได้พอยต์เพิ่ม
เจ้า
แต่ถ้าเฮาไปสองครั้งเนี่ย พอยต์เฮาก็แลกได้แล้ว แต่ถ้าเกิดใผแบบไปติดกั๋นเนี่ย สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งเนี่ย มันก็จะอาจจะไปแลกเป๋นแก้วอี้ได้ละ
แก้วก็ได้
เป๋น limited edition
ไปเช็คอินก็ได้พอยต์ ไปร่วมกิจกรรมก็ได้พอยต์
ตอบแบบสอบถามก็ได้ละโอ้
ครับ
คุ้มค่าแต๊ๆ เลย ขอหยิบขอจับสักหน่อย เพราะว่าน่าฮักแต๊ๆ อะ อย่างพวงกุญแจนะคุณผู้ชม เพราะอะไร
โอ้ น่าฮักดีครับ
เออ มันมีรอยมองหลองมองหลองตังในตวยน่ะ
ใจ๊พอยต์น้อยเดียวได้ละ
แน่ หันก่อ
งามครับ
นี่เปิ้นบ่ใจ้ว่าเยียะมาแบบกะโหลกกะลานะคะ เออ ทำของดีมีคุณภาพนะคุณผู้ชม แล้วก็น่าฮักน่าจังตวยนะเจ้า ถูกอกถูกใจ๋แน่นอน ลูกหลานบ้านเฮาถ้าหากว่าได้ไปฮ่วมกิจกรรมนะเจ้า ไปผ่อดวงดาวตวยกั๋น แล้วก็จะได้ฮับของตี้ระลึกจาอี้ นอกเหนือจากพวงกุญแจ ก็ยังจะมีโคมไฟ แล้วก็มนุษย์นี่
สวยงามโอ้ โอ้ ว้าย มีไฟตวยนะครับ
อ๋อ นี่มีไฟตวย อ๋อ จาอี้ นี่คุณผู้ชม ตื่นต๋าตื่นใจ๋เนาะ เดี๋ยวนี้เปิ้นก็
อันนี้บ่ใจ้เทคนิคนะ นี่คือมือสั่น
<laughs> เออ นี่ อันนี้บ่ได้เอามาหื้อพิธีกรเป๋นพิเศษนะ พิธีกรก็ต้องไปฮ่วมกิจกรรมเหมือนกั๋นนะเจ้า เพราะว่าขอแล้ว บอกว่าบ่ได้ อันนี้
ต้องไปร่วมกิจกรรม
ต้องไปร่วมกิจกรรมนะเจ้า ก็จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศ ไปเปิดมุมมองของก๋านเฮียนฮู้เรื่องของดาราศาสตร์กั๋นได้ตวยนะ
ครับผม
ฮู้สึกว่านอกเหนือจากนี้จะมีกิจกรรมต่อจากช่วงเดือนพฤศจิกาก็จะเป๋นเดือนธันวาก็จะมีเหมือนกั๋นแม่นก่อ
ครับ เจ้า เดือนธันวาก็จะมีตั้งแต่ปรากฏการณ์ตี้จะเกิดขึ้น อย่างเช่น วันตี้ 7 เนี่ยครับ เจ้า มันก็จะมีปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกเนี่ยครับ
ใกล้นี่ ถ้าอู้ว่าเถิงใก้นี่ใก้เต้าใดเจ้า ระยะตี้ว่าใก้เนี่ย
มันก็หลายล้านกิโลเมตรอยู่ครับ แต่ว่าคำว่าใก้นี่มัน ถ้าเป๋นดาวเคราะห์
เจ้า
ตี้อยู่ไก๋ๆ อะครับ ถ้ามาอยู่ในช่วงใก้โลกเนี่ย เฮาจะเห็นรายละเอียดผ่านกล้องโทรทรรศน์ได้ดีขึ้น
เจ้า
แล้วก็เห็นได้ตลอดทั้งคืนนะครับ ดังนั้นถ้าใผไปวันนั้นเนี่ย เฮาจะเห็นพายุบนดาวพฤหัสบดี แล้วก็เห็นดวงจันทร์บริวารของเขาตวย
ครับ
อย่างโลกเฮาเนี่ยมีดวงจันทร์บริวารดวงเดียวนะครับ เจ้า ก็คือดวงจันทร์เฮาเนี่ยแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ย
เจ้า
ถ้าเฮาดูผ่านกล้องโทรทรรศน์เนี่ยครับมันก็จะเห็นสี่ดวง
เจ้า โด
นะครับ
นี่เป๋นความฮู้ตวย
แม่นเจ้าเปิ้นก็จะมีวิทยากรอธิบายหื้อ
ครับ
แม่น
หื้อความฮู้ทุกๆ กิจกรรมเลย
แม่น ครับ ถ้าใผบ่สะดวกไปเอี้ยครับ
เจ้า
เฮาก็จะมีทำเป๋นหน้าลิสต์ Facebook Live เอี้ยครับ ก็ดูผ่าน Facebook Live ก็ได้เอี้ยครับ แล้วก็เฮาจะมีเกมลุ้นรางวัลกั๋นในหั้น เจ้า ในหั้นตวยเอี้ยครับ
โอ้ คือมีทั้งออนกราวด์และออนไลน์ได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลย เหมือนกั๋น <laughs>
ครับแต่เจื้อเต๊อะคุณผู้ชม ไปหื้อเถิงตี้ ไหนๆ จะได้ดูดาวแล้วก็
เนาะ
ไปสัมผัสหื้อมันได้เถิงตี้ ได้ไปสัมผัสว่ากล้องตี้ส่องดาวเนี่ยมันต้องจับ มันต้องปรับโฟกัสจะใดแค่เอี้ย มันก็ยังฮู้สึกว่าม่วนแล้วอะ ตื่นเต้นแล้ว
ครับ
อุ้ย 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 ผิว ผิว พื้นผิวอย่างเงี้ยมันมีความตื่นเต้น
ครับ
ข้าเจ้าอิน <laughs> ข้าเจ้าอิน แม่น ถ้าใผตี้ว่าได้เกยไปสัมผัสแล้วก็ไปเปิดประสบการณ์ เจื้อได้เลยว่าสามารถใจ๊เวลาอยู่ตี้หั้นได้เนี่ยนะคุณผู้ชม อย่างต่ำนะ 3 ชั่วโมง
กำลังจะถามพอดีว่าเปิ้นเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ครับ ครับ เฮาเปิดตั้งแต่ 6 โมง
6 โมงแลง
จนถึง 4 ทุ่มครับ
เจ้า
ใผจะไปก่อนก็ได้ครับ ไปก่อนก็ได้ บางละอ่อนบางคนก็ไปเล่นสนามหญ้าเทียม แล้วเฮาก็มีสวนสนุกหื้อละอ่อนตวยนะครับ แล้วก็ร้านฟู้ดทรัคเปิ้นก็มาตั้งแต่ 4 โมงเกิ่งละ
เจ้า
เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าใผไปเนี่ยก็จะแนะนำว่าเอาสมาร์ทโฟนไปตวย เพราะว่าช่องมองภาพคือ หรือเลนส์ต๋าตี้เฮาดูดาวเนี่ยครับ เฮาก็เอามือถือไปถ่ายรูปได้ตวย
อุ้ย
เฮาก็จะถ่ายดาวพฤหัสบดีก็ได้ ครับ ถ่ายดาวเสาร์เห็นวงแหวนเนี่ยครับ หรือว่าถ้าวันไหนมีดวงจันทร์เนี่ยครับ เฮาถ่ายดวงจันทร์ทั้งดวงได้เลย ก็จะเห็นหลุมอุกกาบาตเต็มไปหมดนะเนี่ยครับ เฮาก็จะเห็นว่า โอ้ ใผหน้านวล อย่างดวงจันทร์นี่บ่ใจ้ละ
บ่ใจ้
อย่างแต่ก่อนจะมีช่วงตี้แบบมีอย่างก็ดาวหาง หรือว่าฝนดาวตกอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ปิด 4 ทุ่มเหมือนกั๋นกาครับ หรือว่าแล้วแต่
4 ทุ่มเหมือนกั๋นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮามีปรากฏการณ์ อย่างเช่นเวลาเฮามีฝนดาวตกเนี่ยครับ เฮาก็อาจจะไปจัดนอกสถานที่ เฮาก็จะประกาศ
เกยไปตี้เขื่อนอย่างตวยเนาะ
แม่นครับ ไปเขื่อน ไปสวนพฤกษศาสตร์นะครับ สถานที่ที่เป็นพื้นที่เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดเนี่ยครับ ก็คือจะบ่มีแสงรบกวนเลย เฮาก็จะไปจัดดูฝนดาวตกกั๋นเนี่ยครับ
แม่น จากกิจกรรมตี้จัดมาเนี่ยนะเจ้า ในฐานะคนตี้ทำงานเนาะ เฮาหันก๋านเปลี่ยนแปลงของก๋านเฮียนฮู้ของคนตี้เข้าไปจาใดพ่อง
เฮาเห็นว่าละอ่อนมาเดี๋ยวเนี่ยกับคนใหญ่มาเดี๋ยวเนี่ย มีความสนใจ๋ในเรื่องของวิทยาศาสตร์นักขึ้น
ครับ
นะครับ และเวลาคำถามตี้เขาถามเนี่ย เขาจะบ่ถามคำถามเหมือนสมัยก่อนละ เหมือนตี้ถ้าเขาเห็นวัตถุอะหยังกระจ่างอยู่บนท้องฟ้ากำลังไหลอยู่ มีแสงสว่าง เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็หายอะ
เจ้า
ถ้าเป๋นสมัยก่อนเขาจะ โอ้ UFO UFO
<laughs>
ครับ แต่สมัยนี้เขาจะถามว่า อันนั้นดาวเทียมอะหยัง อันนั้นมันเป๋นวัตถุอะหยัง ดังนั้นคนน่ะมีความรู้พื้นฐานตี้นักขึ้น คำถามก็จะเป๋นเชิงวิทยาศาสตร์ มีเหตุมีผลมากขึ้น ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำให้เขาจะสะท้อนให้เห็นว่าคนเฮามีความสนใจ๋ และมีความฮู้พื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์นักขึ้น ครับ
เนี่ยเจ้า
ตะกี้เฮาอู้เถิงกิจกรรมเดือนธันวาคม
เจ้า
เดือนมกราคมปี๋หน้าก็มีตวยไหมครับ
ครับ
มีกิจกรรมอะหยัง
มกราคมทุกๆ ปี๋เฮาจะมาตรงกับวันเด็กพอดี ก็คือวันเสาร์ตี้ 2 ของเดือนมกรา
อ๋อ จับพอดี
ครับ ก็ ปี๋หน้าก็จะตกกับวันตี้ 11 นะครับ
ครับ
11 มกราคมก็จะมีกิจกรรมเรียกว่า Astro Fest มหกรรมดาราศาสตร์เนี่ยครับ
เจ้า
ปี๋นี้เฮาก็จะเปิดบ้าน เปิดห้องแล็บต่างๆ ทีนี้ความพิเศษของปี๋นี้ก็คือว่าเฮามีอาคารใหม่ตี้เกี่ยวกับเรื่องของสเปซ เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยครับ ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองตี้ปาละอ่อนไปเนี่ย จะได้ปาละอ่อนไปดูว่าไอ้เทคโนโลยีหรือว่าห้องแล็บตี้มันเป๋นห้องแล็บต้นแบบของ
เจ้า
ห้องคลีนรูมตี้ใจ๊ในก๋านผ่าตัดกะ หรือว่าห้องตี้มันสะอาดตี้สุดเนี่ยตี้เขาใจ๊ในก๋านประกอบยานอวกาศเป๋นจะใด
เจ้า
เพราะต๋อนเนี้ยเฮากำลังเริ่มทำตั๋วดาวเทียมสำรวจอวกาศอยู่
เจ้า
เด็กๆ ก็จะได้ไปเห็นว่า อ๋อ นักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เขาทำงานกั๋นจะใดพ่อง เอี้ยครับ แล้วก็ไอ้ห้องตี้เขาประกอบยานอวกาศตี้เฮาบ่ต้องบินไปเถิงนาซา
เจ้า
ครับ
นาริสเฮาก็มี
ดู
นะครับ
ต้องไปแล้ว
บ่ต้องไปแล้ว ไปผ่อว่า เอ๊ะ เขาประกอบยานมันเป๋นห้องจะใดเอี้ยครับ
เจ้า
ครับ
คือมันจะมีความวิทยาศาสตร์จ๋าๆแบบคลีนๆ
เนาะ
อะ แบบอะไรตี้มันล้ำสมัยอะ
เนาะ
น่าไป
น่าไปครับ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณผู้ชม เจื้อเต๊อะ เฮาต้องไปสัมผัสอะหยังตี้หื้อถือได้ว่าเป๋นก๋ำไรชีวิต เพราะว่าอันเนี้ยถือได้ว่าบ่ต้องเตียวตางไปไหนไก๋ ถือได้ว่าเป๋นแหมหนึ่งจุดศูนย์กลางของตางภาคเหนือเลย ก็มาตี้นี่ได้เหมือนกั๋น แม่นก่อเจ้า
ครับ
เฮาจะได้หันกระบวนก๋านอะหยังของเพื่อนน้องๆ แบบ เอ๊ะ ถ้าเฮาใค่เยียะอาชีพจะเยียะ จะได้เป๋นแรงบันดาลใจ๋ จะได้แนะนำน้องๆ ตี้ชมรายก๋านตวย
ครับ ถ้าใผตี้สนใจ๋นะครับ แต่เฮาก็มีแหมกิจกรรมนึ่งตี้ฮ้องเกี่ยวกับว่า Open House เนี่ยครับ เจ้า เฮาไปเปิดบ้านหอดูดาวแห่งชาติตี้ดอยอินทนนท์เลยนะครับ
ครับ
อันนี้เฮาก็จะเปิดหื้อรับสมัคร
เจ้า
ปี๋นึ่งสองเตื้อนะครับ ก็คือว่าในเดือนตี้เฮาจะเปิดก็คือตั้งแต่วันตี้ 2 พฤศจิกาตี้ผ่านมาเนี่ยนะครับ หลังจากเนี้ยเฮาก็จะเปิดฮับสมัครตลอด เพื่อหื้อคนครั้งละ 120 คนอันนะ
จ๋ำกัดนะ
ขึ้นไป จ๋ำกัดครับ ครับ ขึ้นไปดูว่านักดาราศาสตร์เนี่ย เวลาเฮาทำงานเกี่ยวกับทางด้านสำรวจอวกาศ สำรวจวัตถุท้องฟ้าต่างๆ เนี่ย หรือว่าทำงานวิจัยเนี่ย เฮาเนี่ยจะได้พ่องนะครับ ก็จะขึ้นไปตี้หอดูดาวแห่งชาติตี้อินทนนท์ จุดตี้สูงตี้สุด
เจ้า
ของประเทศไทยเฮาเนี่ยนะครับ
120 สองเตื้อ
ครับ
ก็คือ 1 ปี๋จะมีโอกาสแค่ 240 คน
แม่นครับ
ตี้จะได้เข้าฮ่วมโอเพ่นเฮาส์ในเตื้อนี้
แม่นครับ
เนาะ 1 ปี๋มีสองเตื้อ ทีนี้อยากจะถามถึงเรื่องความสำคัญ
ครับ
ทำไมมันต้องมีก๋านสำรวจ ทำไมต้องมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์ มันมีความสำคัญแล้วก็ใกล้ชิดกับคนเฮาอย่างใดพ่องในพื้นที่
ครับ แต่งานทางด้านดาราศาสตร์หลายคนอาจจะมองว่ามันเหมือนกับ เอ๊ะ เป๋นนักดูดาว
เจ้า
ก๋านดูดาวเป๋นแค่เสี้ยวๆ นึ่งนะ แต่เรื่องของดาราศาสตร์เฮาใจ๊โจทย์ตี้อยู่บนอวกาศเนี่ยนะครับ ในก๋านพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรม และก็ศักยภาพของมนุษย์ของเฮา
เจ้า
ยกตัวอย่างเอาง่ายๆ เลย ตี้มันมีเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ยมันเกิดขึ้น ตี้เฮามาใจ๊อยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เจ้า มันก็เกิดจากก๋านพัฒนาองค์ความรู้จากโจทย์ตี้มันยากๆ สมัยก่อนเฮาบ่มีกล้องถ่ายรูป เจ้า ตี้เป๋นกล้องดิจิตอลเนาะ นักดาราศาสตร์ใจ๊ฟิล์มถ่าย ครับ ปรากฏว่ามันบ่ตอบโจทย์ เพราะว่ามันบ่สามารถถ่ายในตี้มืดตี้มันมีความสว่างน้อยๆ ได้ เจ้า ก็เลยเกิดโจทย์ขึ้นมาว่าต้องพัฒนาอุปกรณ์มาทดแทนฟิล์ม ก็เลยก๋ายเป๋น CCD เจ้า ก็อยู่ในสมาร์ทโฟนตี้เฮาถ่ายรูปทุกวันนี้ เจ้า ทีนี้เฮาก็ศึกษาในหลายๆ ช่วงคลื่น ไม่ว่าจะเป๋นช่วงคลื่นตี้ต๋ามองเห็น ช่วงคลื่นวิทยุ เอ็กซเรย์ เจ้า ไมโครเวฟต่างๆ ดังนั้นเฮาก็เอาช่วงคลื่นตี้เฮาศึกษาเนี่ยมาใจ๊ในก๋านพัฒนาอุปกรณ์ทางก๋านแพทย์นะครับ บ่ว่าจะเป๋นเครื่องสแกนสมองกา หรือเครื่องตี้เฮาใจ๊ในทางก๋านแพทย์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเฮาเอาชุดคำสั่งในก๋านควบคุมกล้องเนี่ยไปใจ๊ในระบบก๋านควบคุมก๋านหายใจ๋ของผู้ป่วยตี้ติดเชื้อในห้องผู้ป่วย ICU ครับ ก็ไปพัฒนาเรื่องหมู่นี้ได้ตวยนะครับ ดังนั้นโจทย์ต่างๆ ตี้มันเกิดขึ้นเนี่ย เฮาสามารถส่งต่อ รวมทั้งต๋อนเนี้ย พอเฮาศึกษาไก๋ขึ้นไปด้วยก๋านตี้ว่าพยายามจะแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 เจ้า เฮาก็ใจ๊เทคโนโลยีของไลดาร์นะครับ เจ้า ในก๋านตี้จะตรวจวัดสภาพอากาศ เพื่อจะนำมาในเอาข้อมูลเนี่ยมาแก้ปัญหาหื้อมันตรงจุดมากที่สุดนะครับ
มันก็มีความสำคัญนะ ครับ คุณผู้ชม มีความสำคัญ แล้วก็เรื่องตั้งตี้คุณสุภฤกษ์ได้เล่ามา ได้ถ่ายทอดมา นั่นหมายถึงองค์ความฮู้ตี้ใก้ตั๋ว แล้วก็เป๋นชีวิตประจ๋ำวันของเฮาตี้เฮาจะต้องฮับฮู้ตวย ครับ นะเจ้าเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้เจ้า คุณสุภฤกษ์เจ้า ได้ประชาสัมพันธ์เรื่องของกิจกรรมแต่ละกิจกรรม พร้อมเชิญชวนคนตี้สนใจ๋ได้ไปผ่อดาวกั๋นตวยเจ้า
ครับ สำหรับใผตี้สนใจ๋นะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมทางด้านดาราศาสตร์ กิจกรรมดูดาวเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ครับ ทางเฟซบุ๊กของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ก็จะเป็นช่องทางที่ง่ายสุด หรือว่าจะเป็นช่องทางของ IG ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น X ก็ได้นะครับ หรือหลายๆ ช่องทาง หรือแม้กระทั่งทางช่องทางทางเว็บไซต์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ นะครับ ให้คอยได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็ใครที่ไปทุกๆ วันเสาร์ก็อย่าลืมเก็บพอยต์ของนาริตตวยเพื่อแลกของรางวัลครับ
เจ้า วันนี้ตางรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือต้องขอขอบคุณคุณสุภฤกษ์ คฤหานนท์นะเจ้า เปิ้นเป๋นผู้จัดการศูนย์บริการวิชาการและสื่อสารทางดาราศาสตร์ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ วันนี้ได้เข้ามาร่วมอู้จ๋าในรายการของเฮา ขอบคุณจ๊าดนักนะเจ้า
ขอบคุณจ๊าดนักครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮาย้ายกั๋นสักกำ มาพบกับสิ่งดีๆ ในรายการเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือกั๋นต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ